สวัสดีครับ อยู่กับผมละอ่อนคนเมือง Channel นะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะพามาดู รถนะครับผมหยุดยาวช่วงหยุดยาวนะครับผมนี่ก็รถตอนนี้ก็ถนนนี้อยู่ที่มวกเหล็กนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ มุ่งหน้าสู่โคราชนะครับผมมวกเหล็กสระบุรีเนาะ โอ้รถทยอยออกมากันหนาแน่นเลยนะครับ ช่วงนี้ติดเลยนะครับผม ยังไงท่านผู้ชมคนไหนที่กำลังเดินทางกลับ ยังไงก็ขับรถโดยระมัดระวังด้วยนะครับ กลับถึงบ้านปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้ก็เยอะเลยครับรถตอนนี้หนาแน่นเลยนะครับผมใช้ระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ชัดเลย